<coughs> ไงเพื่อนเบื่อไหมเราอะถูกขังอยู่ในบ้านทั้งวันเลย อยากออกไปวิ่งเล่นข้างนอกไหม เฮ้ย ดูหน้ากันสิ ฉันอยากรู้เหลือเกินว่าเบื้องหลังตากลมๆคู่นั้นนี่มันมีความคิดความอ่านอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจบจากนี้ฉันจะพาแกออกไปเดินเล่นเอาไหม ขอแค่อย่าก่อปัญหาก็พอ <laughs> ดูทำหน้าเข้า ถ้าแกเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดแกคงอยู่ไม่สุขแน่เลยตอนนี้ อะไรอะ แกมองอะไร มีอะไรอยู่ตรงนั้นงั้นเหรอ ฉันไม่ชอบเลยเวลาแกทำอะไรแบบเนี้ย นี่แกมองอะไรที่ฉันมองไม่เห็นอยู่หรือยังไง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร สนใจมาร่วมมือฆ่าไอ้หมอนี่ด้วยกันไหม เดี๋ยวแผนฉันเป็นคนวาง แล้วเดี๋ยวให้แกลงมือทั้งหมดเลย บ้านนี้จะได้เป็นของแกคนเดียวเลยดีปะไม่ต้องมีคนมาคอยบอกคอยสั่งให้แกทำนู่นทำนี่แลกกับขนมไม่กี่ชิ้นอีกต่อไปแล้วดีไหมแกจะได้อยู่ได้กินอะไรก็ได้อย่างตามใจชอบไปเลย ว่าไงอะ
ไอ้พวกผีไม่มีสารสันดานเดรัจฉานสัตว์นรก
มึงเรียกกูว่าไงนะ
มึงถือดีช่างกล้ามาจากไหน ถึงได้มาดูหมิ่นดูแคลน ความจงรักภักดีที่กูมีให้กับนายของกูหรือมึงมองเห็นกูสับสนปนไปกับวิญญาณบาปสหายมึงในนรก
ไม่อะกูก็มองเห็นมึงเป็นหมาปกติเนี่ยแหละ
อย่าหลงผิดคิดไปว่ากูจะมีความคิดความอ่านเคียงใกล้กับเดรัจฉานอย่างมึง
นี่กูคุยกับหมาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
กูไม่มีทางคิดร้ายทำร้ายเจ้านายอันเป็นที่รักของกูให้มีรอยขีดข่วนแม้แต่เพียงปลายเล็บ
มึงรักมันขนาดนั้นใช่
หากผู้ใดมีแม้เพียงแต่ความคิดหมาย หวังที่จะให้เจ้านายกู เครื่องระคายแม้เพียงปลายเส้นขน กูจะฉีกร่างมันจนไม่เหลือความเป็นคน กูจะขยี้ขยำมันให้จมปนไปกับพื้นธรณี หากมันตายกลายเป็นผีกูก็จะสวดส่งไล่หนีไม่ให้มันมีที่ได้สิงสู่ กูจะไม่ให้มันได้อยู่สุข กูจะสาปส่งให้มันต้องตกนรกในขุมที่ลึกและร้อนที่สุด ให้มันต้องทุกข์ทรมานจมอยู่ในกองเพลิงไปชั่วกัปชั่วกัลป์
โอเค ตายสิจะอะไรขนาดนั้นล่ะ ไอ้ตรงข้ามว่าไง
ฉันวางแผนไว้หมดละ เลิกพร่ำแล้วบอกเลยว่าแกใช้อาวุธอะไรได้บ้าง